เบื้องหลังไฟปะทุGENZ ถ้าการเมืองเนปาลดี รู้หรือไม่นับตั้งแต่เนปาลเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบสาธารณรัฐเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2008 เป็นต้นมา ประเทศซึ่งเป็นที่ตั้งของยอดเขาเอเวอเรสต์แห่งนี้มีรัฐบาลบริหารประเทศรวมกันแล้วถึง 14 ชุด ภายในระยะเวลาเพียง 17 ปี และภายในระยะเวลาเพียง 17 ปีดังกล่าว มีพรรคการเมืองเพียง 3 พรรค ซึ่งประกอบไปด้วยพรรคคองเกรสเนปาล พรรคคอมมิวนิสต์เนปาลหรือเหมาอิสต์ พรรคสามัคคีมาร์กซิสต์เลนินเท่านั้นที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นบริหารประเทศ การหมุนเวียนอำนาจราวกับเก้าอี้ดนตรีนี้สร้างปัญหาอะไรให้กับประเทศเนปาล จนกระทั่งนำไปสู่การลุกฮือประท้วง เพื่อขับไล่รัฐบาลชุดล่าสุดที่นำโดยนายกรัฐมนตรีนายขัดคะปราสาทสอนมะโอลีซึ่งเพิ่งเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อร่วมหารือทวิภาคี เรื่องการส่งเสริมการค้าและการลงทุนกับนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ 1-5 เมษายนที่ผ่านมากันบ้างนะ วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจเหล่านั้น มาให้คุณได้ร่วมกันพิจารณาแล้ว โซเชียลมีเดีย 16 สิงหาคม 2525 ศาลสูงของเนปาลได้มีคำสั่งให้รัฐบาลเนปาลจัดทำข้อกำหนดทางกฎหมายที่เหมาะสมสำหรับควบคุมแพลตฟอร์มสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่ให้บริการในประเทศ เนื่องจากมีการเผยแพร่ fake news ที่นำไปสู่การขัดขวางกระบวนการยุติธรรม และส่งผลกระทบในเชิงลบต่อความเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อศาล ต่อมาในวันที่ 27 สิงหาคม 2025 รัฐบาลเนปาลได้นำกฎหมายแนวทางปฏิบัติสำหรับสื่อสังคมออนไลน์ หรือ Social Media Operation Directive ซึ่งบังคับใช้มาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว ออกคำสั่งให้บุคคลหรือองค์กรใดๆ ทั้งที่กำลังดำเนินการหรือเตรียมที่จะดำเนินการแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั้งหมดในประเทศ ต้องมาขึ้นทะเบียนและอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ ภายใน 7 วัน และหากแพลตฟอร์มใดที่ไม่ปฏิบัติตาม จะต้องถูกปิดการให้บริการทันที อย่างไรก็ดีหลังพ้นกำหนดเส้นตายมีแพลตฟอร์มมากถึง 26 แพลตฟอร์ม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของชาติตะวันตก ต่างไม่ยินยอมปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าว ทางรัฐบาลเนปาลจึงได้มีคำสั่งปิดการให้บริการทันที โดยปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเด็นดังกล่าวกลายเป็นตัวเร่งความโกรธแค้น ก็เป็นเพราะประชากรมากกว่า 1 ใน 3 จากจำนวนประชากรมากกว่า 30 ล้านคนของเนปาลที่ต้องออกไปทำงานในต่างประเทศจำเป็นต้องใช้แพลตฟอร์มเหล่านั้นในการติดต่อกับคนในครอบครัว วิกฤตปากท้อง ปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การประท้วงครั้งใหญ่นี้ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าย่อมต้องเป็นปัญหาปากท้อง โดยหากอ้างอิงข้อมูลจากธนาคารโลกระหว่างปี 2022 ถึง 2023 อัตราการว่างงานของเนปาลสูงถึง 12.5% และหากมองให้ลึกลงไปมากกว่านั้น ในกลุ่มอายุ 15-24 ปี มีอัตราการว่างงานสูงถึง 22.7% และด้วยปัญหาการว่างงานในประเทศนี้เอง จึงบีบให้กลุ่มคนหนุ่มสาวเนปาลต้องออกไปแสวงหารายได้ในต่างประเทศมากขึ้น โดยประเด็นนี้ยืนยันได้จากข้อมูลของธนาคารโลกที่ระบุว่าสัดส่วนของครัวเรือนที่ได้รับเงินโอนระหว่างประเทศของเนปาลได้เพิ่มขึ้นจาก 73.4% ระหว่างปี 1995 ถึง 1996 สู่ตัวเลข 76.8% ในระหว่างปี 2022 ถึง 2023 อีกทั้งเงินโอนระหว่างประเทศที่ว่านี้ยังคิดเป็นสัดส่วนที่สูงถึง 33% ของรายได้ทั้งหมดต่อครัวเรือนเนปาลเสียด้วย ไม่เพียงเท่านั้นในปี 2024 เนปาลถูกจัดอยู่ในลำดับที่ 4 ของประเทศที่ต้องพึ่งพาเงินโอนระหว่างประเทศสูงสุด เมื่อพิจารณาจากสัดส่วนของ GDP รองจากเลบานอน ทาจิกิสถาน และตองกาด้วย ส่วนประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางในการหางานทำของคนหนุ่มสาวเนปาลในปัจจุบันคืออินเดีย ซึ่งคิดเป็น 20% ของการโอนเงินจากต่างประเทศเข้าเนปาล ลำดับถัดมาคือกาตาร์คิดเป็น 10% และซาอุดิอาระเบียคิดเป็น 9% ถ้าการเมืองดี รู้หรือไม่นับตั้งแต่เนปาลเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบสาธารณรัฐ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2008 เป็นต้นมา มีรัฐบาลบริหารประเทศรวมกันแล้วถึง 14 ชุด และยังไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนใดอยู่ในตำแหน่งจนครบวาระ 5 ปีแม้แต่คนเดียว ในขณะที่หากนับตั้งแต่มีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันในปี 2015 เป็นต้นมา มีเพียง 3 พรรคการเมืองเท่านั้นที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเป็นรัฐบาลบริหารประเทศคือพรรคคองเกรสเนปาล พรรคคอมมิวนิสต์เนปาลหรือเหมาอิสต์ และพรรคสามัคคีมาร์กซิสต์เลนิน และหากใครยังไม่ทราบในช่วงระยะเวลานี้มีนักการเมืองเพียง 3 คนคือนายปุชชากามันดาฮอลและนายคัดคะปราสาทสอนมะโอลีที่เพิ่งถูกม็อบGENZขับพ้นออกจากตำแหน่งจากพรรคคอมมิวนิสต์เนปาลรวมถึงนายเชอร์บาฮาเดอูบาจากพรรคคองเกรสเนปาลเท่านั้นที่ผลัดกันเป็นนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะนายขัดคะปราสาทสอนมะโอลีวัย 75 ปีนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วถึง 4 ครั้งรวมครั้งล่าสุด ซึ่งความไร้เสถียรภาพของรัฐบาลนี้นอกจากจะทำให้การดำเนินนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาประเทศขาดความต่อเนื่องแล้ว มันยังทำให้เกิดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่ไม่ได้รับการแก้ไขอีกด้วย ปัญหาคอร์รัปชัน รัฐบาลเก้าอี้ดนตรีที่ผูกขาดอยู่กับเพียง 3 พรรคการเมืองนี้ถูกชาวเนปาลเปรียบเทียบว่าไม่ต่างอะไรกับการบริหารประเทศแบบกิจการร่วมค้าหรือ joint venture หรือการรวมหัวกันทำข้อตกลงเพื่อนำทรัพยากรในประเทศไปแสวงหาผลกำไรร่วมกันจนกระทั่งกลายเป็นบ่อเกิดของการทุจริตคอร์รัปชันในทุกๆรัฐบาลของเนปาลยกตัวอย่างเช่นแม้รายงานการสอบสวนของรัฐสภาเนปาลจะระบุว่ามีงบประมาณอย่างน้อย 71 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ที่ถูกยักยอก
จากโครงการก่อสร้างสนามบินนานาชาติโปครามูลค่า 216 ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมถึงยังพบความไม่โปร่งใสต่างๆนานาระหว่างการก่อสร้างมากมายจนกระทั่งนำไปสู่การสอบสวนและดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองจำนวนมากหากแต่ในท้ายที่สุดกลับไม่มีใครถูกตัดสินว่ามีความผิดแม้แต่คนเดียวหรืออีกหนึ่งกรณีคือการทุจริตออกเอกสารที่ใช้สถานะผู้ลี้ภัยให้กับผู้ที่ต้องการเดินทางไปทำงานในสหรัฐจนทำให้มีหนุ่มสาวชาวเนปาลตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก หากแต่ที่เลวร้ายมากไปกว่านั้นคือหลังกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวออกไป ปรากฏว่ามีชื่อของนักการเมืองที่เข้าไปมีส่วนพัวพันจำนวนมากทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน หากแต่ในท้ายที่สุดกลับมีเพียงนักการเมืองจากฝ่ายค้านเท่านั้นที่ถูกตั้งข้อหาในคดีนี้ ทั้งนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ ได้จัดอันดับให้เนปาลอยู่ในลำดับที่ 107 จาก 180 ประเทศ จากดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ CPI อนาคตเนปาล การโค่นล้มรัฐบาลของม็อบGENZ เนปาลในปี 2025 นี้ถูกมองว่ามีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการประท้วงครั้งใหญ่ในปี 1990 และปี 2006 เนื่องจากใน 2 ครั้งก่อนหน้านั้น มีพรรคการเมืองอย่างพรรคคองเกรสเนปาลและพรรคคอมมิวนิสต์เนปาลอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีเป้าประสงค์คือการนำพาประเทศไปสู่ระบอบการปกครองใหม่ หากแต่การลุกฮือของม็อบGENZ ครั้งล่าสุดนี้ ชัดเจนว่านอกจากจะไร้ซึ่งการประนีประนอมทางการเมืองในแบบที่เคยเป็นมาแล้ว มันยังเป็นการท้าทายระบบพรรคการเมืองในปัจจุบันทั้งหมด จากการเรียกร้องให้มีการยุบสภา และเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่อยู่นอกเหนือโครงสร้างพรรคการเมืองที่มีอยู่ จนกระทั่งนำไปสู่การที่ประธานาธิบดีรามจันทราเปาเดล ต้องแต่งตั้งนางสุชิลาคากีอดีตประธานศาลฎีกา ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราว และมาพร้อมกับภารกิจยุบสภา และจัดให้มีการเลือกตั้งภายในเดือนมีนาคมปี 2026 อย่างไรก็ดีล่าสุดสำหรับข้อเสนอยุบสภานั้น ปัจจุบันพรรคคองเกรสเนปาลและพรรคคอมมิวนิสต์เนปาลหรือพรรคเหมาอิสต์รวมถึงสมาคมทนายความเนปาลยังคงพยายามคัดค้าน โดยอ้างว่าเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ เนื่องจากมาตรา 76 วงเล็บ 7 บัญญัติเอาไว้ว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีล้มเหลว รวมถึงไม่มีบทบัญญัติใดๆในรัฐธรรมนูญที่อนุญาตให้มีการยุบสภา โดยอ้างเหตุการณ์ประท้วงของประชาชนเพียงอย่างเดียว
มาถึงตรงนี้คุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ช่วยกันคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงาน Trustnews ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ